สุ่มพากย์ตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Encanto ค่ะ ไปจ้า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  เป็นลาจ้ะ หนูกำลังสูญเสียพลังหนูรู้สึกว่าหนูกำลังอ่อนแอ ทำไมต้องทำหน้ามัน
ฉันได้ยินหนูในกำแพงทะเลาะกัน เรื่องนั้นมีแต่เธอคนเดียวที่กังวลอยาก ไปห้องผมก็ได้ฮะ พวกหนูเล่าให้ฟังหมดแล้ว
นานซะด้วย ฉันเป็นลา ไม่เอาลา ได้เลยค่ะ
เขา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 แก่เคส
ไม่ได้ตัวนาเลยนะ
หนูแอบเข้าหอคอยบรูโน่เจอคำทำนายเข้าครอบครัวเราก็มามีภัย แล้วหนูก็คิดว่า ต้นเหตุเป็นเพราะหนูมั้ง
ฉันได้ลาอีกแล้ว
รัสไม่มี
น้ามีฟ้าร้องอยู่ๆมันก็เป็นเม็ดฝนแล้วมันก็จะเป็นสายฝน เมฆสวยไว้ เมฆสวยไว้
เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ฉันจะต้องตัวละครที่ ไม่เป็นไรค่ะ อย่าหาว่าพี่สอนเลย ถ้าเธอไม่พยายามเกินไป ก็คงจะไม่เกะกะแบบนี้หรอก สวยซะด้วย
นี่ลูกจ๊ะโอเคไหมลูกไม่ต้องทำเกินตัวก็ได้ นะจ๊ะ ยายขอโทษ มิลาเบล ฉันอยากได้ตัวอื่นที่แบบนอกจากลาบ้า ไม่ใช่